ยังบ่ผ่านวะน้อง คันเสียผีหลอกนะผีหลอกตาโบหลอกย้ำไหน
ยามมือแรง
ย้ำแรงแม่มึงกี่ย้ำคืน
กูมีที่หนึ่ง บ้านยายทวดกูที่เชียงใหม่
บ้านยายทวดมึงโคตรตะยานเลย
ข้าขอสาปเจ้าให้มีอันเป็นไปภายใน3 วัน
3 วัน
ช่วยข้าหาคำตอบว่าใครเป็นคนฆ่าข้า
คนร้ายเนี่ยต้องอยู่ในกลุ่มเจ้าหญิงที่แข่งทอผ้าแน่เลย
ผู้ใดสิไปหาพ่อ 1,000 ปี
พระมหาเทวีศรีมอยต้องการหาพระชายาให้เจ้าหลวงรังสิมันต์ลูกชายของตน หัวเมืองต่างๆจึงส่งเจ้าหญิงมาเข้าพิธีดูตัว การทำเสน่ห์จึงเริ่มต้นขึ้น
ทำไมเธอไม่ตบกันไปล่ะมันจะได้จบไปเลย
ตบมึงก่อนเนี่ยมึงเศร้าคัดดู
กูคือเจ้าหญิงกัสลอง โซฟีเป็นไง
มันห้องอบอบมันห้องอบอบมันห้องอบอบเขียดห้องแอบแอบมกกบพันแซ่
อีพีขนุนอีว่าอีว่าพุทโธธรรมโมสังโฆมึงด่ากูบอกว่าแน่จริงกับตบมึงโดนแหละ
ใส่หัวปีน้ำก้นหมู
จ้าที่แล้วกูบอกสู้
เขียดมกกบ
สุคน ตั้งสมาธิดีๆจดจ่อเพ่งเล็งมันจึงสิสำเร็จ โกนิซูลู ฟอจูคุคี สบรัมปมฮีสบรีปมหัมสบรัมปมฮีโจโจ